สวัสดีครับป้าปุ๊ครับ
สวัสดีจ้า
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของป้าปุ๊ครับ งวดของวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดครับท่านผู้ชมสำหรับป้าปุ๊เองเนาะครับก็ห่างหายจากการเล่าคลิปเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ได้ฟังก็นานเหมือนกันเนาะป้าปุ๊เนาะ
จ้า
ครับก็ป้าปุ๊ก็เพิ่งกลับจากการไปทำงานเนาะป้าปุ๊
จ้า
ครับก็คือไปทำงานที่อำเภอภูสิงห์เราครับ
แม่น
ไป ไปทำเกี่ยวกับอะไรนะป้าปุ๊
ไปเฮ็ดเซเว่นไปก่อสร้างนั่นแหละไปซอยเพิ่น
อ๋อตอนนี้
ก่อสร้างเซเว่น
ตอนนี้คือใกล้สิเสร็จแล้วแม่นบ่ครับ
ตอนนี้กะเฮาเบิดงานแล้วเฮาก็ให้มอบให้เซเว่นเขาเฮ็ดต่อ
อืมครับเห็นเพิ่นบอกว่าสิเฮ็ดปั๊มน้ำมันนำบ่ครับ
เฮ็ดปั๊มน้ำมันปตท
อ๋อครับครับ โอเคครับอ่าตอนนี้ก็เพิ่นก็สิเสร็จแล้วเพิ่นก็เลยบ่ได้จ้างแล้วแม่นบ่ครับป้าปุ๊
เออเพิ่นสิเสร็จแล้วเพิ่นก็บ่ได้จ้างเพราะเซเว่นเขาสร้างของเขาเองเฮาเฮ็ดโครงสร้างให้เขา
อืม ครับครับ แล้วในรอบนี้ป้าปูฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้วจ้ะ
ครับครับเดี๋ยวให้ป้าปูเว้าแนวทางความฝันให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับว่าฝันว่าจั่งใดแหน่ครับในความฝันนะครับป้าปู
โอ้ยในความฝันก็เป็นตาย้านนะฝัน
ครับ ครับ
ฝันว่าลุง เล่า
คือลุงนี่คือแฟนของตาของบ่ครับ
แมนแมนแมน
ครับครับ
ลุงนี่เล่าขับรถตุกอยู่อยุธยา
ครับ
บัดทีนี้ก็มีคนมาบอกว่าลุงนั่นถูกรถชน บ่เห็นแม้กระทั่งศพ
ครับ
แล้วบ่เห็นแม้กระทั่งรถตุกเละไปหมด
อืม
บัดทีนี้เขาก็ ให้เอาคนบาดเจ็บนั้นมาสี่คนอยู่ในรถตุกแต่เป็นรถตุกคนอื่น
อ๋อ
เออป้าบ่ฮู้ทะเบียนดอกอันนี้เขาก็มาบอกว่าบ่เห็นลุงเด้อศพก็บ่เห็นแต่ป้าก็หันหน้าไปแนมเอ้า
ครับ ครับ
เห็นแต่ก้อน ก้อนเนื้อ ก้อนเนื้อก้อนหนึ่งมันติดมากกับรถที่เขาขนมานั่น
ครับ
แดงจึงคืงมีแต่เลือดเต็ม ป้าก็เลยได้ฮ้องไห้
ครับ
ฮ้องไห้ฮ้องไห้อยู่หั่นแหละแล้วป้าก็เลยว่าเฮ็ดจังใดสิเฮ็ดจังใด ป้าเดินเรื่องก็บ่เป็นป้าเฮ็ดหยังบ่เป็นว่าจังซี่
ครับ
บอกเขานั่นหมู่ของลุงนั่นแหละ
อืม
เพิ่นก็เลยว่า ไปหาคนมาอีกผู้หนึ่ง
ครับ
มาซอยมาซอยผมเดินเรื่อง ป้าก็เลยว่าป้าหาได้อยู่ดอกคนผู้หนึ่งคันเดินเรื่องให้ป้าแล้วป้าสิกลับศรีสะเกษ
ครับ
ป้าก็บอกเพิ่นเท่านั้นแหละป้าก็ได้ฮ้องไห้ พอฮ้องไห้น้องสาวก็เลย เห็นว่าเป็นอีหยังเขานอนอยู่ข้างๆกันเขาก็ปลุก
ครับ
เขาก็เอิ้นเอิ้นก็ตื่นฝันนี่
อืม ครับคือในรอบนี้นี่ป้าปูฝันว่าตัวของ ป้าปูนี่ฝันเห็นผู้หญิงผู้หญิงสองคน
ผู้หญิงสองผู้ชายสอง
ผู้ชายสองครับ
จ้ะ
ที่เพิ่นนั่งรถของตุกๆของลุงไปเนาะครับแล้ว
บ่เพิ่นบ่ได้นั่งแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นถูกส้นในรถตุกๆลุงนั่นแหละร่วมกันนะแต่ว่านั่งหรือบ่นั่งในความฝันนี่บ่ฮู้แต่ว่าเขาขนมาคนที่รอดชีวิตน่ะมีอยู่สี่คน
สี่คนครับ
ผู้หญิงสองผู้ชายสองแต่ลุงน่ะบ่เห็นแม้กระทั่งศพ
ครับเพิ่น เพิ่นมาเว้าสู่ฟังว่าบ่เห็นลุง
แม่นบ่เห็นแม้กระทั่งศพ
รถก็บ่เห็น
รถก็เละ
ครับ แล้วก็ป้าปูก็เลยฮ้องไห้
ป้าก็เลยฮ้องไห้
ครับเพราะว่าเสียใจเนาะ
แม่น
ครับแล้วไอ้ไอ้เลือดที่ว่าป้าปูมองเห็นนี่มันอยู่รถคันไหนครับ
มันบ่ได้อยู่ในรถมันตกอยู่ในขี้ดิน
ครับแม่นไอ้รถ
บงคูรูอยู่
ครับอยู่ใต้ใต้รถคันไหนครับคนที่คันที่ว่าเขาขนอ่า
ข้างๆข้างๆรถที่เขาขนคนมา
อ๋อแต่บ่ฮู้ว่าเป็นเลือดของผู้ใด
บ่ฮู้แต่ว่าพวกนั้นเขาบ่มีแผล
ครับ
เขาก็หันมาแนมป้าอยู่ติคนที่เขาขนมาน่ะเขาบ่ได้เป็นหยัง
ครับ ครับแต่เขามาบอกซื่อๆว่าลุงน่ะ
เละ
เละตุ้มเป๊ะคือบ่เห็น
เละ บ่เห็นศพเขาว่าจั่งซี้แต่ป้าก็หันไปเห็นก้อนเนื้ออยู่ข้างๆรถคันนั้นที่มันเกี่ยวกันมาน่ะ
อืม ครับครับ
หรือก้อนเนื้อน่ะแดงแต่ป้าก็คิดว่าเป็นก้อนเนื้อของลุง
อ๋อครับครับ
เพราะคนอื่นเขาบ่มีแผลบ่มีหยัง
ครับครับแล้วอ่าป้าปูสิตีตัวเลขนี่ป้าปูสิตีตัวเลขเอาตัวใดครับถ้าฝันแบบนี้เนาะ
ป้าก็สิตีแต่ทะเบียนรถป้า
ทะเบียนรถคือทะเบียนอิหยังนะครับ
ป้าก็อยากตีทะเบียนรถเจ็ดสามศูนย์
เจ็ดสามศูนย์ครับ
จ้ะ
แล้วก็ตัวใดอีกครับ
แล้วก็เลขข้างรถก็หกหกสาม
เลขข้างรถที่หกสาม
จ้ะ
ครับเบิดหรือยังครับ
มันไออายุลุง
ครับตีใส่อายุของลุง
อายุลุงห้าเก้า
ห้าสิบเก้าปีเนาะ
จ้ะ
ครับครับแล้วก็ตัวใดอีกครับป้าปู
อันแต่ว่ามันเว้าตัวใดมันก็หลายตัวแต่แล้วแต่ท่านผู้ชมเพิ่นสินั่นเอาแต่ว่าอันที่ป้ามักก็มีแค่นี้
ครับคือป้าปูสิตีเอาตัวเลขคือเจ็ดสามศูนย์
จ้ะ
คือเป็นเลขทะเบียนรถครับ
แม่น
แล้วก็เลขรถรถ
เลขข้างรถ
รถตุกๆเนี่ยมันสิมีมี
มันมีเลขข้าง
เลขอยู่ข้าง
จ้ะ
ก็คือหกสามครับหกสามเนาะ
ทุกคัน หกสาม
แล้วก็สิตีใส่อายุของ
ของลุง
ของลุงเนาะ
จ้ะ
ครับครับอาอายุของลุงคือห้าสิบเก้าปี
จ้ะ
ครับคือตัวนี้เนาะป้าปูเนาะ
เออ
ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ
ถ่ายให้เพิ่นเบิ่ง
ครับอ่าตัวเลขที่ป้าปูมักก็คือทะเบียนรถครับคือตัวนี้ครับแล้วก็เลขอยู่ข้างรถคือหกสามครับอายุของลุงคือห้าสิบเก้าครับศูนย์หนึ่งนี่คือ ตีเพิ่มเติม
ก้อน ก้อนเลือด
ก้อนเลือดเนาะคือตีเพิ่มเติมให้
จ้ะ
ครับอ่าเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามมาเนาะครับแล้วก็พศเกิดของลุงครับท่านผู้ชมครับสองพันห้าร้อยแปดครับท่านผู้ชมครับอ่าลุงเกิดพศสองพันห้าร้อยแปดถ้านับตามพศก็คืออายุห้าสิบเก้าเนาะป้าปูเนาะ
จ้ะ
ครับส่วนอายุของป้าปูครับคือห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้าปีครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าฝันว่าตะของห้องไห้นี่มันสิเกี่ยวกับอายุตะของนำครับเพื่อมี เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะป้าปูเนาะ
จ้ะ
อันนี้คือลงเป็นรายละเอียดให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเบิ่งซื่อๆครับท่านผู้ชมครับแต่โตที่อ่าเจ้าของฝันมักอีหลีเนาะครับคือเจ็ดสามศูนย์แล้วก็หกสามแล้วก็ห้าเก้าครับท่านผู้ชมครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้เนาะป้าปูเนาะ
จ้ะ
ครับเพราะว่าอ่าตัวเลขก็ถือว่าค่อนข้างที่ชัดเจนเนาะป้าปูเพราะว่ามันก็น่าสิเกี่ยวกับทะเบียนรถอยู่แล้วครับเพราะว่ารถนี่มันเละ
แม่น รถนี่มันเละหมดเลย
ครับ
บ่เหลืออิหยังเลย
ครับแล้วก็อ่าลุงปัจจุบันนี้ลุงก็ยังอยู่เนาะป้าปูเนาะ
ลุงยังอยู่
ครับแต่ในความฝันนี่เพิ่นอ่าเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตไป
แม่น
ศพก็หาบ่เจอเนาะ
บ่เจอ
ครับแต่บ่แน่อาจสิเกี่ยวกับอายุคือป้าปูว่านี่ล่ะครับแต่ก้อนเลือดที่ว่าเห็นอยู่ข้างรถนี่แค่เฮาตีตัวเลขเพิ่มเติมไว้ซื่อๆเนาะก็คือ
แม่น เพราะว่าเราก็คิดว่าเป็นก้อนเลือดของก้อนเนื้อของลุง ในความฝันน่ะคิดเอาเองดอก
ครับครับ ครับโอเคครับทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแนวทางครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูครับอ่าผมเขยอีสานใต้นะครับก็ขอขอบคุณป้าปูมากๆที่มาเล่าแนวทางให้ฟังเนาะป้าปูเนาะครับอ่าฝันเป็นตาย้านคือกันเนาะป้าปูฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะคนโบราณเพิ่นว่าครับ
จ้ะ โอ้ย จ้ะ เออเพิ่นบอกว่าฝันร้ายกลายเป็นดี
ครับบ่แน่ลุงเพิ่นอาจสิหายเจ็บหายป่วย
หายป่วย
ครับสิมีโชคก็ได้เนาะป้าปูเนาะ
อืม
ครับครับขอบคุณป้าปูหลายๆครับขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ